ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มือ2นะครับวันนี้เอามือ2มาโชว์กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ในรุ่นของ 5090E นั่นเองนะครับขนาด 90 แรงม้ามือ2นะครับราคาเล้าๆเลยผมบอกเลยคันนี้นะครับขอเปิดตัวอยู่ที่ราคา 750,000 บาทนะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัว 5090E เนี่ยผมทำอะไรกับมันไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะข้างหลังผมนี่เองนะครับมาดูกันดีกว่า ก็ค่อนข้างที่จะทำไปพอสมควรเราเช็คระบบให้นะครับสำหรับคันนี้เรามาไล่กันตั้งแต่ ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังดีกว่านะครับ เปลี่ยนเนี่ยครับปากใบมีดด้านหน้าให้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแต่พูดถึงตัวใบดันก็ ยังใช้งานก็ยังมีสีเดิมอยู่นะเนี่ย สีเขียวเดิมอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้ใช้งานหนักมากอะไรนะฮะสีเขียวเดิมเนี่ยเขียวเดิมมันยังอยู่ สีเขียวของมันยังอยู่นะฮะดูขาล่างยึบให้ดูนะ นี่คือใบมีดด้านหน้านะครับ ที่ทำให้ก็เปลี่ยนไปสำหรับใบมีดด้านหน้านะฮะแล้วก็เรามี ยางหน้ายางหลังนะครับเป็นยางใหม่หมดเลยนะครับยางหน้ากับยางหลังเป็นยางใหม่นะครับใหม่เลยนะครับกริบกริบนะครับ สำหรับรถคันนี้นะฮะ เปลี่ยนหมดเลยครับซ้ายขวาหน้าหลังเปลี่ยนหมดเลยนะครับสำหรับยางนะครับ น้ำมันคานหน้าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันคานหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับเอาง่ายๆนะครับคันนี้ก็คือของเหลวทุกส่วนเปลี่ยนใหม่หมดกรองทุกตัวเปลี่ยนใหม่หมดยกเว้นกรองหยาบผมล้างเอานะ กรองไฮหยาบเราล้างเอา นี่เลยอันใหม่ที่อยากจะโชว์นะครับนี่เลย นี่ ปลายท่อไอเสียของ Tractor BOYz เองนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับในราคา 2,200 บาทนะครับ ใครสั่งตอนนี้นะฮะใครสั่งตอนนี้นะครับได้ฟรีนะครับผมแจกฟรีนะครับโมเดลรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ให้1คันนะครับแต่คันนี้จะมีโลโก้นี่ครับโลโก้ Tractor BOYz อยู่นี่วะ นี่ผมมีโลโก้ Tractor BOYz ให้นะฮะนี่ มาดูของนี้ดีกว่า <coughs> นี่ ผมมีโลโก้ Tractor BOYz ให้นะฮะนี่เป็นไงล่ะข้อของ Tractor BOYz นะครับ เจ๋งว่า 2,200 บาทนะครับแถมฟรี 2,200 บาทแถมฟรีโมเดลรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์แล้วก็ฟรีส่งด้วยนะครับสำหรับท่อตัวนี้นะ ได้สีมาอย่างเนียนนะผมได้สีมาด้วยนะฮะ ก็ เป็นอีกอันนึงที่อยู่ใน กิจการของ Tractor BOYz ทำท่อขาย <laughs> โอเคมาต่อที่รถมือสองกันต่อนะฮะเครื่องยนต์โอเคนะครับเครื่องยนต์ดีนะฮะ นี่เลย ผมเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับเห็นขุ่นๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ พลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับมันเลยขุ่นๆนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับเดี๋ยวล้างมันก็ดูใหม่นะครับตอนนี้มันเปื้อนดินเปื้อนโคลนอยู่แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับแล้วก็ไส้กรองอากาศนอกในใหม่หมดเลย ดูในเครื่องนะครับนี่ ดูด้านบน เครื่องยนต์ 4045 นะครับปั๊มกลมนะครับปั๊มกลมนะครับ 4045 นะครับเครื่องยนต์เทอร์โบ ไหนละเทอร์โบอยู่ไหนเนี่ยเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ4สูบนะครับ90แรงม้า 4,500 ซีซีกองผมเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนวันที่14เดือน2ครับปี65นะครับนี่กองนี้ก็14เดือน2ปี65แล้วเปลี่ยนของแท้ให้หมดนะครับ อันนี้ก็ล้างให้นะฮะกองดักน้ำเราก็ล้างให้นะครับ คือสภาพรถยังดีอยู่เลยครับ สภาพรถถือว่าดีเลยแหละใครได้ไปนะครับ 750,000 บาทถือว่าคุ้มครับคุ้มค่ามากแต่ว่าเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่มีสินเชื่อนะครับเงินสดอย่างเดียวนะครับ รถคันนี้นะครับเท่าที่ดูมานี่มันเป็นรถคีบเก่านะครับก็คือเป็นงานคีบซะส่วนใหญ่ อันนี้เป็นแป้นฐานยกนะครับฐานยกบุ้งกีหรือคีบ อันนี้ก็เป็นตัวเจาะ control มานะ ก็เลยงานดันก็เลยไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่น่าจะเป็นงานคีบซะมากกว่าสำหรับคันนี้นะครับ เบาะแล้วเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเบาะบนนะครับเบาะล่างนะครับเบาะบนก็เป็นตัวถอดจากรถใหม่นะครับเบาะล่างเป็นตัวใหม่แบบใหม่ 100% เลยนะครับ กรองไฮดรอลิกก็ใหม่นะครับกรองไฮดรอลิกเปลี่ยนวันที่14เดือน2เปลี่ยนหมดพร้อมกันนะครับน้ำมันไฮดรอลิกใหม่หมดนะครับน้ำมันเครื่องก็ใหม่หมดนะครับใช้ไปกันยาวๆเอาไปซื้อไปใช้อย่างเดียวนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเนี่ยยางหลังก็ใหม่นะฮะ ยางหลังเราใช้เป็นโอตานินะครับ F33 นะครับเป็น10ชั้นนะครับ10ชั้นผ้าใบนะครับสำหรับล้อหลังนะครับ ยางหลังก็ เป็น8ชั้นผ้าใบนะครับ โอตานิเหมือนกัน นะฮะโอตานิคู่เลย F33 อ๋อลืมบอกไปใบมีดด้านหน้านะครับใบมีดด้านหน้าเป็นของ Green System นะครับ Made in Thailand นะครับของแท้จอห์นเดียนะครับ Green System นะครับแล้วก็ผาน หลังเป็นผาน Green System เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโครง4นะครับเป็นโครงใหญ่โครงยาวนะครับแต่ว่าเป็นจาน3นะฮะ มาดูด้านหลังกันบ้างทำอะไรบ้างนะครับด้านหลังเราก็ ใส่โซ่ข้างให้ใหม่นะครับเป็นโซ่ข้างทั้ง2เส้นแล้วก็ ตัวนี้ใหม่นะครับ มาดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ใหม่นะครับ ไฟท้ายใหม่นะฮะอยากจะบอก เนี่ยดูสภาพการใช้งานนะครับ หูลากก็ยังสียังเดิมอยู่นะครับ สีเดิมหมดเลยนะครับทั้งคันเราไม่ได้ทำสีนะฮะ ก็อยากให้เห็นเค้าโครงเดิมของ ตัวสีของรถแทรกเตอร์ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ สีเดิม สีเดิมนะครับคราวนี้ขึ้นมาดูข้างบนบ้าง ฮึบ ด้านบนนะครับสีพื้นนี่ดูสีพื้นซะก่อน นี่สีเดิมนะครับแค่ ล้างทำความสะอาดนะครับสีเดิมล้วนๆก็ยังเหยียบน้อยอยู่นะฮะไม่ถึงขั้นว่าเหยียบเยอะยังเหยียบน้อยๆอยู่ไม่ได้เยอะเลย ฮึบเรามาดูหน้าปัดนะครับรถคันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 4,350 กว่าๆนะครับพวงมาลัยปรับได้นะครับนี่ พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมพวงมาลัยปรับระดับได้นะครับทีนี้สำหรับท่านใดที่สนใจในรถคันนี้นะครับเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับราคา 750,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5090E มือ 2 คันนี้นะครับ Tractor BOYz เช็คให้เยอะแล้วล่ะซื้อไปก็ใช้งานอย่างเดียวนะครับท่านใดสนใจก็ 065-694-1495 บริษัทไทยไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดอยากได้รถเก่ารถใหม่ตอนนี้ก็จะมีรถมือ 2 เข้ามาอีกคันหนึ่งก็จะเป็น 75 แรงนะครับท่านใด สนใจตัว 75 ก็ราคาเล้าๆเหมือนกันครับคันนี้ก็บอกเลยว่ามือหนึ่งก็1.4 ล้านนะยังไม่รวมของนะยังไม่รวมอุปกรณ์หน้าหลัง1,400,000แล้ว และคันนี้นะครับ 750,000 บาทรวมอุปกรณ์หน้าหลังแล้วก็พร้อมเช็คให้เรียบร้อยนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะดีจ้ะ